สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องรีวิวรถยนต์ที่พร้อมจะพาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีล่าสุดที่น่าตื่นเต้น หากคุณเป็นคนรักรถและกำลังมองหาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีหรือความคุ้มค่าคุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ HQ9 รถ SUV ระดับพรีเมียมที่กำลังสร้างกระแสในตลาดรถยนต์ปี 2025 พร้อมรายละเอียดที่ครบถ้วนซึ่งจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น HQ9 ในปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดมันมาพร้อมดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ไฟหน้า LED แบบใหม่ถูกปรับโฉมให้ดูดุดันและล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายรอบคันที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันช่วยเพิ่มความรู้สึกที่สง่างามและสมดุล ในประเทศไทย HQ9 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 2.5 ล้านบาท โดยรุ่นสูงสุดสามารถไต่ไปได้ถึง 3 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ได้รับ ในส่วนของเครื่องยนต์ HQ9 มาพร้อมระบบไฮบริดที่ทันสมัยใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังแรงสูง รวมพลังได้ถึง 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดการขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือบนทางหลวง ระบบไฮบริดนี้ยังช่วยให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 18 กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรถ SUV ขนาดใหญ่ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับความประทับใจในทันที ภายในถูกออกแบบมาให้กว้างขวางและเน้นความหรูหรา เบาะหนังระดับพรีเมียมที่ปรับไฟฟ้าได้ทุกตำแหน่งมาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ การจัดวางอุปกรณ์ทุกอย่างถูกคิดมาอย่างดีเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสาร นอกจากนี้ที่เก็บสัมภาระยังมีขนาดใหญ่พอสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกล หรือแม้แต่การช้อปปิ้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ HQ9 ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบ Infotainment ที่ล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และพอร์ต USB มากมายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในด้านความปลอดภัย HQ9 มอบความมั่นใจสูงสุดด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบเตือนมุมอับสายตาพร้อมกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ HQ9 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวและผู้ที่มองหาความปลอดภัยในทุกการเดินทาง สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านการออกแบบ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า HQ9 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยีล่าสุดในวงการยานยนต์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ